วิธีการต้มสุกี้น้ำให้น่ากินให้น่าซดแบบนี้เลยจ้า ต้มยังไงให้อร่อยเข้มข้นน้ำซุปน่าซดซดแล้วชื่นใจกันนะคะ นี่เลยค่ะ เมนูนี้ต้องจัดจ้า แล้วยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆลมโชยๆได้ซดน้ำร้อนๆนะ แบบไม่ต้องยุ่งยากเนาะนะ โดยที่ว่าเราจะใช้วัตถุดิบที่เหลือจากกินหมูกระทะแล้วไม่หมด ผักเหลือลูกชิ้นเหลือหมูหมักเหลือนะคะ ของเหลือเราเอามาต่อยอดกันค่ะ จับรวมยุบลงใส่หม้อเป็นสุกี้ซดน้ำร้อนๆกันค่ะ มาค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำสุกี้น้ำซดน้ำร้อนๆรับอากาศเย็นๆกันค่ะ วัตถุดิบที่การจะใช้นะคะ วันนี้ค่ะ ผักการจะใช้เป็นผักกาดขาว ผักบุ้ง ผักขึ้นช่าย แล้วก็มีเห็ดค่ะ ใครจะใช้ผักตามความชอบได้เลยนะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูหมักหมูกระทะนะคะ ที่เหลืออยู่ มีลูกชิ้นค่ะ มีไข่ไก่หนึ่งฟอง มีวุ้นเส้น แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ เตรียมไว้ค่ะ ก่อนอื่นจ้า เตรียมกระมังมาก่อนเนาะ นำหมูหมักใส่กระมังค่ะ ตอกไข่ใส่ใส่ลงไปในหมูหมัก หนึ่งฟอง สองฟอง แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นะ การจะใส่ลงไปสักประมาณสองช้อน คนผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน ประมาณนี้ค่ะ นี่นะ รับรองค่ะ พอเวลาเราต้มออกมาแล้ว น้ำซุปอะค่ะ จะมีความข้น มีความน่าซด มีความน่ากินขึ้นมาอีกปะ เดี๋ยวเราไปต้มดูความน่ากิน ความน่าซดกันจ้า นี่เลย ตั้งหม้อใส่น้ำนะ การใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งลิตรนะ ซุปก้อนค่ะ หนึ่งก้อนใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชา นี่ การจะปรุงน้ำซุปแบบนี้ไว้ก่อนนะ เริ่มเดือดแบบนี้ค่ะ ให้เราใส่ผักลงไปก่อน การจะต้มสุกี้ให้ผักแบบมีความเปื่อยๆหน่อยนะคะ ผักกาดขาว อันนี้จะเป็นผักบุ้งค่ะ ใส่ผักลงไปแล้ว ทีนี้การจะปล่อยให้น้ำนะคะ กลับขึ้นมาเดือดค่ะ จับยุบรวมกันมาลงหม้อเดียวกันเลย น้ำกลับขึ้นมาเดือดแบบนี้ค่ะ ให้เราใส่หมูกับน้ำจิ้มนะคะ ค่ะ เทใส่ลงไปเลย ตามด้วยลูกชิ้นจ้า ของการจะเป็นลูกชิ้นปลานะ เห็นไหม เราทำวิธีเนี้ย น้ำซุปก็จะมีความข้น ดูแล้วมีความน่าซด หมูเริ่มสุกแล้วนะ การก็จะใส่วุ้นเส้นค่ะลงไป เมื่อทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ หนึ่งหม้อร้อนๆ กินแบบอุ่นๆท้องรับอากาศเย็นๆค่ะ สุกี้น้ำค่ะ น้ำซุปเข้มข้นมีรสชาตินะคะ นี่เลยค่ะ อื้อหือ น่ากินมาก กินพร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้บอกเลยค่ะ ถ้วยเดียวไม่พอแน่นอนนะ กินร้อนๆ อุ่นๆท้องรับอากาศเย็นๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีการต้มสุกี้น้ำให้น่ากินให้น่าซดแบบนี้เลยจ้า ต่อไปนี้สุกี้น้ำจะน่ากินอีกเป็นร้อยเท่าเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การด้วยนะคะ